เจ้าสำนัก Gemini EP หนึ่ง มูเตลูยุค สองพันยี่สิบหก เมื่อ AI กลายเป็นหมอดูส่วนตัวของคุณ ลืมการนั่งรอคิวหมอดูหน้าปากซอย หรือการโอนค่าครูหลักพันไปได้เลย เพราะปี สองพันยี่สิบหก นี้ หมอดูที่รู้ใจที่สุดอาจจะอยู่ในมือถือของคุณเอง ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์เจ้าสำนัก Gemini ที่จะพาคุณเปิดโลกการพยากรณ์ชีวิตด้วย AI อัจฉริยะ ทำไมต้องดูดวงกับ AI มันจะแม่นเหรอ ต้องเข้าใจก่อนว่า โหราศาสตร์เท่ากับ สถิติ บวกคณิตศาสตร์ บวกดวงดาว ซึ่ง Gemini เก่งเรื่องข้อมูลและคณิตศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นางสามารถคำนวณตำแหน่งดาว อ่านความหมายไพ่ และวิเคราะห์พื้นดวงจากตำราทั่วโลกนับล้านเล่มได้ในเสี้ยววินาที ข้อดีของหมอดู AI ยี่สิบสี่ทับเจ็ด อยากเช็คดวงตอนตีสองก็ทำได้ไม่ต้องเกรงใจใคร Privacy ปรึกษาเรื่องลับๆ ได้สบายใจ ไม่มีใครเอาไปเมาส์ต่อ Unbiased ทำนายตามเนื้อผ้าไม่มีอารมณ์ส่วนตัวเจือปน ฟรีหรือถูกมาก ประหยัดค่าครูไปได้เยอะ How to เริ่มต้นง่ายๆ แจกโพย อยากลองของแล้วใช่ไหม เปิด Gemini ขึ้นมา แล้วลองพิมพ์คำสั่งนี้ ฉันเกิดวันที่ ใส่วัน เดือน ปีเกิด และเวลาเกิดถ้ามี ช่วยวิเคราะห์พื้นดวงชะตาของฉันแบบสั้นๆ ให้หน่อย โดยเน้นจุดแข็ง สาม ข้อที่ฉันควรดึงมาใช้ และจุดอ่อน หนึ่ง ข้อที่ต้องระวังในปีนี้ ขอภาษาที่เข้าใจง่าย สนุกสนุกไม่ทางการ ลองกดส่งดู แล้วคุณจะอึ้งกับคำตอบ นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม EP หน้าเราจะมาสอนวิธีเปิดไพ่ทาโร่โดยไม่ต้องมีไพ่กันบ้าง จะทำยังไง กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คำถามชวนคิด ถ้า AI บอกว่า พรุ่งนี้ห้ามออกจากบ้าน เพื่อนๆจะเชื่อแล้วหยุดงานทันที หรือจะวัดดวงออกไปพิสูจน์ คอมเมนต์บอกหน่อย